สบายดี สบายดียามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะบ่เช้าปานใดละ ก็พอดีมื้อนี้เฮาสิเอาเครื่องเกียมเครื่องเมียนเครื่องเมียนหั้นเมียนนี่เนาะไปซักไปนั่น เกียมสิย้ายหอในช่วงสิ้นเดือนนี่ล่ะเนาะก็เลยว่าสิไปซักเป็นผ้าห่มเป็นมุ้งเป็นหมอนแม่นหยังซี้เนาะแล้วก็พอดีมันค่อนข้างหลายก็เลยว่าสิไป ซักตู้เนาะเพราะว่าปกตินี่พวกเราซักมือดอกพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเครื่องของเรา หลายแล้วเด้ออันนี้นะ <laughs> นะ ก็เกียมเครื่องเกียมอิหยังสิไปซักอยู่ทางลุ่มพู้นเนาะ คันถ้าหากเป็นเครื่องนุ่งเครื่องบีงอิหยังปกติของพวกเราก็ สิซักอยู่ ในห้องนี่ล่ะเป็นซักมือเนาะทางสาวนีเพิ่นสิซัก ก็ นั่นละซักคืออยู่บ้านเราหั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอันนี้นี่เบิ่งแล้วมันมีค่อนข้างหลาย ก็เลยว่าสิเอาไปซักเลย เนาะก่อนสิย้ายหอก็ได้พี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ นี่สาวนีมันก็มาแล้ว
มาห้ามกันบ่ได้นัก
ฮะ
นัก
อีหามา
อืม
อึ๊บ อึ๊บ เนาะ ก็ตอนนี้ อาการของทางสาวนีเพิ่นก็ดีขึ้นแล้วพี่น้อง ก็ขอมอบเข้าใจนะบรรดาพี่น้อง หมดทุกผู้ทุกคนนะที่ว่าคอยเป็นห่วงเป็นใยพวกเราแล้วก็คอมเมนต์แนะนำให้กำลังอกกำลังใจมันหยังต่างๆนะ
แดดบ่แห้งๆสมมุติว่า ตากแล้วเฮาซักแล้วซักมือก็ได้เนาะถ้ามีวันตากดีๆเนาะ มันจะแห้งอยู่ แต่นี่มันบ่มีวันตากนะ
คือ อันที่พอเราไปซักตู้นี่คือสิซักแล้วก็อาศัยปั่นเอาพี่น้องเนาะปั่นแห้งเอาอบแห้งเอาเพราะว่านี่ มันผ้าห่มแบบซี้แล้วมันใหญ่นะพี่น้อง เราบ่มีบ่อนตากดีๆคักๆมันบ่ถูกแดดคืออยู่บ้านเราแล้วมัน บ่แห้งแล้วเราบ่มีอันใช้ก็เลยว่า เอาไปซักตู้เอาโดนๆซักเทื่อหนึ่ง ฮึบฮึบฮับฮึบฮับ
อยู่ตลอดก็บ่ไหว
ซักตู้ตลอดก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ประหยัด <laughs>
บ่ไหว
ประหยัดประหยัดทุกทางที่สิประหยัดได้
เรียน40นี่แหละ โอ้ยมันยังเยอะอ่ะ
ฮะ หาแฟบกะ
เอาแม่นี่บ่มียังอะไรได้
เธอแล้วจื้อได้ว่าพวกเราซักตัวนี้
เออตัวนั้น
ตัวนี้ติ
ตัวนั้น
จ้ะจ้ะ
บ่อยากซีบ่อยากเศร้าเลย
ปนกันหมดเลย
เสียดายใช่ไหม
พอประมาณนั่นแหละ
เครื่องลายได้เนาะ
พอแล้วก็
พอ
พอละ
พอนะ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
อันนี้ไปใส่ซ้ำใดอะ
เด้เขาเขียนเด้แม็ก
ฮอตแม็กนี่
ใส่หลายสุดก็ฮอต
ไม่ได้ก็บ่ถูก
พอ
เกินแม็กตี้
ฮะ เขาบอกใส่ซ้ำนั่นนะ
มันก็จะอีทันฮอดไม่ดักเนาะ
โอ้เขาบอกมาซ้ำนี่
<laughs> มายัง เออ โอ้ยยุงก่อน เย็นบ่
จักมีเหรียญหรือบ่มีเหรียญโห
เย็นบ่ใส่เถอะ
นี่พี่น้อง
เออ
คำหนึ่ง40 บาทจ้ะ อ่ะ ซอมี
มี
30ที่กี้คือจะเป็น33
ตกใจนะจะช่างก่อน สะเซฟซีก็ได้เนาะ เรียนหาก็ได้เนาะ เออเออก็ใส่ละ
ได้เลย10 บาท เรียบร้อยบ่มีฝา อัดนั่นดู
จะได้เขาเจ้าก็อยากปล่อยน้ำใส่อยู่ด้วย ชั่วโมงนึงเนาะ
โอ้ก็มันประมาณนั้นแหละ
ไป
ไปแล้วเนาะซักเครื่องแล้วแล้วก็บัดนี้พวกเราก็สิพากัน
ไปแล้ว
ย่างไป อะไร
ไปเลาะเบิ่งห้อง
อ่ะไปแอวเบิ่งฮะ แต่ความจริงก็เคยไปหลายเทื่อแล้วแหละพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปตึม ไป บอกไปกาวเพิ่น <laughs> นะหอก็อยู่พู้นนั่นแหละนะแต่ว่าตอนเข้าไปนี่พวกเราก็อาจสิ บ่ได้ถ่ายบ่ได้นั่นให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็มีแต่ มาบอกมาเล่าสู่ฟังซี้ล่ะนะ
ไปไป
บรรยากาศยามเช้าๆนะพี่น้องบ่เช้าแล้วแหละตอนนี้นะแดดปื้ยความแรง มื้อนี้พอดีเป็นวันหยุดของทางสาวนีเพิ่น แล้วก็เฮาก็เข้ากะบ่ายเนาะ เฮาก็เข้ากะบ่ายก็เลยว่า พากันออกมาเลาะเบิ่ง เลาะแอว ก่อนที่ว่าสิเข้าไปอยู่ก็ได้เนาะ ตอนนี้นี่น่าจะประมาณ 80-90% แล้วแหละพี่น้องแนวใดก็น่าจะย้ายละ <laughs>
เดี๋ยว
ก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็คือเข้าไป เป็นที่เรียบร้อยเช้านี้เพิ่นเข้าไปเบิ่งแล้ว
เบิ่งก็บ่ได้เบิ่งแค่เทื่อ
เป็นจั่งใด
อากาศคือกันหั้นแหละ
<laughs>
อยู่ได้
ก็พอดีเข้าไปแต่กี้ก็ไปลมกับทางเจ้าของหอผู้ที่ว่าเพิ่นเบิ่งแยงหอตอนนั้นแหละเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ โอเค ประมาณสิ้นเดือนนี่เนาะก็พวกเราก็น่าจะพากันเริ่มย้ายเข้ามาละ
เอามาหาแจงให้เขาเจ้าฮู้
มา
เดี๋ยวสิ
เบิ่งแล้วก็มา แจ้งให้เพิ่นรู้ ฮะ
ฟังได้
ระหว่างที่ว่าพวกเรา กลับมาจาก ไปเบิ่งห้องก็พากันแวะตลาดพี่เนาะ นี่แล้วก็ได้แนวอยู่แนวกินมา
ฉันยัง
เต้ากับบักเขือพี่เนาะ มาฮอดหอแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องแล้วบ่แล้ว
ไปเบิ่งเครื่องบ่นี่
บ่เฮาไปนี่ก็โดนพอสมควรเดะ
เขาหอชั่วโมงที่หอ
น่าจะกำลังปั่น
อ๋อได้นะ
ตัวนี้
อันนี้เนาะ35
กำลังล้างพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันแล้ว นี่ อยู่ในนี่โซ่35น่าจะเหลืออีกประมาณ35นาที
มา
เดี๋ยวสิขึ้นไปพักผ่อนอยู่ทางเทิงก่อน
เอาไป
ตอนนี้ก็คือกลับมาฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็นะพาบรรดาให้พี่น้องย่างเลาะย่างเล่น ไปเบิ่งหอไปเบิ่งมาหยังของเฮาเนาะแต่ก็บ่ได้ถ่ายให้กับบรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งก็ตอนนี้ก็ น่าจะ ประมาณ90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแหละเนาะที่ว่าสิย้ายไปอยู่พุ่นนะฮอดมื้อใดที่ว่าย้ายไปปึ๊บก็มื้อนั้นก็คือเป็นมื้อที่ว่า100%พี่น้องตอนนี้ก็ยัง90อยู่นะก็ประมาณนี้นะสำหรับ EP นี้ไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไปเนาะขอมกขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนที่ว่าคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราในการสู้งานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะขอมกขอบใจหลายๆสำหรับ EP นี้บ๊ายบายสบายดี